สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยวันที่1นะคะทุกคน ค่ะ มาดูสถิติกันก่อนนะคะ สกอร์ของวันที่30นะคะ ก็หลุดเป็นอย่างที่คาดค่ะ2ใบเลยค่ะ ใบแยก อันนี้ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนใบมัดรวมนะคะ ก็ได้หลัก7ที่เน้นให้นะคะ ไปเข้าพิเศษนะคะทุกคน ของใบมัดรวมแล้วก็ตัวกันนะคะของหลัก1ก็เป็นเข้า811ตัวเบิ้ลมานะคะ ก็ได้แค่สกอร์2จุดเองนะคะ ส่วนใบแยกก็ไม่ได้นะคะทุกคน อันนี้ก็ช่วงนี้ให้ทุกคนตามใบเน้นเป็นหลักก่อนนะคะ ใบมัดรวมเป็นหลักนะคะ ใบแยกอย่าเพิ่งตามนะคะ ขอให้นิ่งๆกันก่อนนะคะ สกอร์นิ่งสัก 2-3 วันก่อนนะคะ ค่อยตามใบแยกกันค่ะ ค่ะมาดูของวันที่1นะคะ เริ่มต้นเดือน 10 วันที่1นะคะ เจนิดให้วิ่งรูด3หรือ6นะคะ ของใบแยกพิเศษนะคะ อันนี้ก็ให้ทุกคนดูเชิงเบาๆไปก่อนนะคะ ค่ะมาดูตัวเจาะกันนะคะ หลัก3นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะทุกคน31 32 34 38 แล้วก็39นะคะ ส่วนหลัก6ก็จะเป็น60 63 64 แล้วก็68 69ค่ะ อันนี้ก็จะตาม68ตัวเดิมอยู่นะคะ คิดว่าน่าจะ กลับไปกลับมาค่ะ886แน่นอนนะคะ อันนี้ก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะ เราจะไปเร็วกันนิดนึงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วก็มาดูใบฮานอยใบแยกของปกตินะคะ เจนิดให้วิ่งรูด5หรือ3นะคะ ตัวเน้นก็คือเน้น3มาดูตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะขอให้ มี30 32 35 แล้วก็37 แล้วก็38นะคะ อันนี้จะเป็นของปกตินะคะ จะไม่เหมือนของพิเศษนะคะ จะเจาะคนละตัวกันนะคะ ส่วน หลัก5นะคะ ก็จะมี51 52 56 แล้วก็57 59ค่ะ ค่ะ ฮานอยปกติก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ส่วนชุดมัดรวมค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ จะขอยกตัวเด่นของ ทั้งสองนอยมานะคะ ก็คือจะเป็น6หรือ3นะคะ ก็จะยกตัวเจาะมาเลยนะคะ ของใบมัดรวม6หรือ3นะคะ ตัวเน้นเจนิดเน้น3ให้ค่ะ เน้น3นะคะทุกคน แต่ก็คิดว่าน่าจะมีตัว7ยังตามอยู่นะคะ ขอให้กันหลัก7ดีกว่านะคะ กันหลัก7ก็คือ ให้วิ่งหรือรูทได้นะคะ แนะนำวิ่งหรือรูทนะคะทุกคน ค่ะ อันนี้ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ เลขมันมีเข้ามีหลุดค่ะ จะเข้าทุกวันก็ยังยากค่ะ อย่างน้อยสกอร์1วันก็ควรจะเข้าสัก1ใบถึง2ใบนะคะ อย่างชุดมัดรวมอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้ไม่ขาดทุนกันค่ะ เลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ยังดีค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะทุกคนก็คือชุดมัดรวมนะคะ ช่วงนี้ให้ทุกคนเน้นที่ชุดมัดรวมเป็นหลักก่อนนะคะ ก็จะมี6หรือ3นะคะ ตัวเน้นเจนิดเน้น3ให้นะคะ เพราะว่า3รู้สึกมันจะหายไปนานแล้ว ช่วงต้นเดือน3น่าจะมาค่ะ ก็ ลองดูค่ะทุกคนวันนี้วันของวันที่1นะคะ ก็ตามใบมัดรวมนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ